สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมาเปรียบเทียบระหว่างผ้าอนามัยสองยี่ห้อนะคะ ว่าจะมีคุณสมบัติต่างกันอย่างไร สำหรับผ้าอนามัยยี่ห้อแรกนะคะ ยี่ห้อลอรีเอะค่ะ เรามาลองแกะดูข้างในกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะผ้าอนามัยยี่ห้อลอรีเอะค่ะ
แล้วส่วนผ้าอนามัยตัวที่สองนะคะ เป็นของโซฟี เรามาลองแกะดูข้างในกันเลยค่ะ และนี่ก็ของโซฟีนะคะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ เรามาดูความแตกต่างของสองยี่ห้อนี้กันเลยค่ะ
สำหรับยี่ห้อลอรีเอะและโซฟีนะคะ จะมีความหนาบางต่างกันนะคะสำหรับโซฟีจะมีความหนามากกว่าลอรีเอะนะคะ
และต่อไปเราจะมาดูการซึมซับน้ำของทั้งสองยี่ห้อนี้กันนะคะ
ก็เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
คราวนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพผ้าอนามัยทั้งสองตัวนี้กันนะคะ โดยการทดลองโดยใช้น้ำเทลงไปกันนะคะ เราจะใช้น้ำสีที่น้ำค่อนข้างเท่ากัน เทลงไปบนผ้าอนามัยกันนะคะ เทลงไปพร้อมกันเลยค่ะ พวกเราลองมาดูเลยนะคะ ถ้าเรายกผ้าอนามัยขึ้น น้ำก็จะลงไปข้างล่าง ในแนวกลับกันทั้งสองตัวนี้ เรามาดูการซึมซับน้ำกันเลยค่ะ เราลองเอาเช็ดชู่นะคะ เช็ดลงไปบนนี้ค่ะ แล้วดูว่าน้ำจะติดเยอะมากแค่ไหน เราลองมาดูกันเลยนะคะ ของผ้าอนามัยโซฟีตัวนี้น้ำจะซึมซับมากกว่าลอรีเอะค่ะ เพราะฉะนั้นการซึมซับน้ำของตัวไหนดีกว่ากันก็คือลอรีเอะนะคะ ส่วนโซฟีไม่ซึมซับน้ำมากค่ะ ขอบคุณค่ะ